อ่ะ สวัสดีครับ ก็อันนี้ก็จะมาเป็นเรื่องการแยกสารเนาะ เนื้อผสมเนาะ การจำแนกสารโดยใช้เนื้อสารเป็นเกณฑ์นะ เมื่อใช้สมบัติทางกายภาพ อ่า สมบัติทางกายภาพก็คือหมายถึงว่าสิ่งที่เราแบบ มันจะมีสมบัติทางกายภาพกับสมบัติทางเคมีถูกไหมครับ อ่า สมบัติทางกายภาพเนี่ยก็คือจากการสังเกต จากการมอง จากการจับ จากการดม จากการอะไรเงี้ย ก็คือใช้ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ สัมผัสทั้งห้า อ่า อ่า สามารถแยกออกเป็นสองกลุ่มนะครับ ก็คือมีสารเนื้อเดียว homogeneous substance สาร เอ่อ สารเนื้อเดียวเนี่ยคือสารที่มีเนื้อสารเหมือนกันทุกส่วน มีสมบัติเหมือนกันตลอดทุก ตลอดทุกส่วน ก็คือหมายถึงว่าทั้งก้อนของมัน หรือว่าทั้งชิ้นของมันเนี่ย เห็นเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลย อะไรประมาณนี้ เช่น แอลกอฮอล์ ทองคำ แล้วก็โลหะบัดกรี สารเนื้อผสมเนี่ย heterogeneous substance สารที่มีเนื้อสารแตกต่างกันในแต่ละส่วน มีสมบัติไม่เหมือนกันตลอดทุกส่วน เช่น น้ำอบไทย น้ำคลอง คราวนี้กระบวนการแยกเนี่ย พี่พูดไปในคลิปที่แล้วแล้ว ถูกไหมครับ ก็จะมีคลิปแยกคลิปหนึ่งเนาะ ก็จะมีการกรอง อ่ะ มา อันนี้เป็นหน้าสรุปเนาะ การกรองเนี่ยก็คือแยกของแข็งกับของเหลวที่มันผสมกันอยู่แยกออกจากกัน ของแข็งจะติดอยู่บนกระดาษกรอง แล้วก็ของเหลวก็จะตกลงสู่ภาชนะรองข้างล่างที่เป็นบีกเกอร์ หรือว่าขวดลูกชมพู่ อ่ะ การสกัดโดยวิธีอย่างง่าย เช่น กรวยแยก หยิบออก อ่า การสกัดด้วยตัวทำละลายก็คือแยกของผสมที่มีการละลายไม่เท่ากัน การหยิบออกก็คือของแข็งต้องมีขนาดใหญ่และขนาดเล็กที่แตกต่าง หรือว่ามีขนาดแตกต่างกันจนเราสามารถหยิบออกได้ อ่า การใช้กรวยแยกของเหลวที่มีความหนาแน่นแตกต่างกันก็คือน้ำกับน้ำมันอยู่ในกรวยแยกมีวาล์วเปิดปิด อ่า แล้วแยกน้ำ น้ำออกมาก่อน เพราะว่าน้ำกับน้ำมันเมื่อใส่รวมกัน น้ำมันจะอยู่ข้างบนถูกไหมครับ น้ำจะอยู่ข้างล่าง เราแยกเอาน้ำออกมา เสร็จ ช่วงที่มันเป็นรอยต่อระหว่างน้ำกับน้ำมัน เราเปิดทิ้ง แล้วจากนั้นก็ค่อยเอาน้ำมัน อีกรอบหนึ่ง ก็คือวิธีเนี้ยจะแยกสารไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่น มีน้ำ ห้าสิบ มิล มีน้ำมัน ห้าสิบ มิล เมื่อแยกออกมาเราจะไม่ได้น้ำ ห้าสิบ มิล น้ำมัน ห้าสิบ มิล อาจจะเหลือน้ำ สี่สิบห้า มิล น้ำมัน สี่สิบห้า มิล อะไรประมาณนี้ การใช้แม่เหล็กดูดก็คือใช้เรื่องสมบัติแบบว่าความเป็นแม่เหล็ก ความมีขั้ว ความมีขั้วเข้ามาในการแยกสาร อ่ะ นี่เป็นแผนผังสรุปนะ ชนิดของสารจะมีสารเนื้อเดียวกับสารเนื้อผสม อ่ะ พี่พูดสาร สารเนื้อผสมก่อนละกัน สารเนื้อผสมเนี่ยก็จะมีสารแขวนลอยกับคอลลอยเนาะ อ่ะ สารแขวนลอยเนี่ยก็คือมันจะเห็นว่าเหมือน อ่า นึกถึงพวกน้ำคลอง น้ำอบไทย เมื่อเราตั้งทิ้งไว้เนี่ย มันจะเกิดการตกตะกอน ถูกไหมครับ อ่า หรือว่าเมื่อใช้สารส้มไปแกว่งเนี่ยก็จะเกิดการตกตะกอน แต่คอลลอยถ้าจำไม่ผิดเนี่ย มันจะไม่ตกตะกอน เช่น นม อืม อะไรประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปฝั่งซ้ายนะครับ อ่ะ คือเหมือนเรื่องนี้มันจะมีเรื่องขนาดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งคอลลอยด์ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นสีขุ่น อ่า เช่นนม หมอก มายองเนส โฟม อะไรพวกนี้ วิปครีม อะไรประมาณนี้ อืม คือมันไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะ เนื้อผสมเนี่ยเรา เรา เรา เราขึ้นไปที่หัวข้อเราก่อน คือสารเนื้อผสมเนี่ยมันจะไม่ได้เห็นเป็นเนื้อเดียวกันถูกไหมครับ มันไม่ได้เนียนขนาดนั้น พอ พอเข้าใจอยู่ใช่ไหม อ่า ต่อไปสารเนื้อเดียวเนี่ยเราจะเห็นเป็นเนื้อเดียวกัน ก็จะมีสารบริสุทธิ์ สารละลาย อ่า สารละลายเนี่ยก็คือเช่นน้ำเกลือ เมื่อละลายหมดเนี่ยเราไม่สามารถมองเห็นเกลือกับน้ำแยกออกจากกันได้ แต่เราเลยเรียกว่าสารเนื้อเดียว เพราะมองเห็นเป็นเนื้อเดียวกัน พอเข้าใจไหม เราไม่พูดถึงว่ามันอิ่มตัวนะ เราพูดแค่ว่าน้ำละลายในน้ำเกลือแล้วเราเห็นเป็นเนื้อเดียวกัน แต่ว่าถ้าเลยจุดอิ่มตัวเนี่ยมันก็คือมันจะไม่ละลายเพิ่มแล้ว พอเข้าใจไหม อ่ะ สารบริสุทธิ์เนี่ยก็จะมีธาตุกับสารประกอบ อ่ะ ธาตุเนี่ยก็คือ เอ่อ เป็น เป็นพวกแบบว่าอะตอมชนิดเดียวกันเพียงอย่างเดียวไม่สามารถแยกสลายเป็นสารอื่นได้ เช่น ท- ทองแดง copper ทองแดง หรือว่าทองคำเนี้ย คือเราไม่ เรา เราพูดถึงแร่นะ เราไม่พูดถึงทองคำที่เป็นเครื่องประดับหรือว่าที่มาขึ้นรูปแล้ว เราพูดถึงหมายถึงก้อนทองคำที่เวลาเราไปเจออะ ไม่ว่าเราจะผ่าหรือแบ่งย่อยเท่าไหร่อะ ทองก็คือทองไม่ได้มีอะไรเจือปน อ่า พอเข้าใจไหมครับ แต่ทองรูปพรรณเนี่ยเขาต้องมีการใส่สารอย่างอื่นเพิ่มขึ้นไปเพื่อให้มันขึ้นรูปได้ พอเข้าใจไหม ออกซิเจนเงี้ย เราพูด เราไม่ได้พูดถึงอากาศนะ ออกซิเจน แยกได้อีกไหม ก็ไม่ได้แล้ว พอเข้าใจไหม อ่า อ่า ส่วนสารประกอบเนี่ยคือสารบริสุทธิ์เกิดจากการรวมตั้งแต่ธาตุสองชนิดขึ้นไป ในอัตราส่วนคงที่มีสมบัติเปลี่ยนไปจากธาตุเดิม อ่า ธาตุเนี่ยไม่สามารถแยกได้อีกแล้ว แต่สารประกอบแยกได้อีก ธาตุมีสมบัติเฉพาะตัว สารประกอบก็มีสมบัติเฉพาะตัว แต่ว่าแตกต่างจากธาตุ ธาตุเช่นอะไร ไฮโดรเจน ออกซิเจน ทองคำ สารประกอบเช่นอะไร น้ำ สูตรของน้ำคือ เอช ทู โอ ประกอบด้วยไฮโดรเจนผสมออกซิเจน ซึ่งไฮโดรเจนอย่างเดียวเนี่ยเป็นธาตุ ออกซิเจนอย่างเดียวเนี่ยเป็นธาตุ แต่เมื่อรวมกันเป็นสารประกอบเนี่ย มันคืออะตอมตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปมันรวมตัวกัน อ่ะ เกลือแกง โซเดียมคลอไรด์ เอ็น เอ ซี แอล ก็ประกอบด้วย Na โซเดียม แล้วก็ Cl คือคลอรีน อ่ะ อย่างเงี้ยเรียกสารประกอบ ธาตุเนี่ยก็จะมีการแบ่งได้อีกสามประเภทก็คือโลหะ อโลหะ แล้วก็กึ่งโลหะ โอเคไหมครับ อ่า ประมาณนี้ สารเนื้อเดียวมองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันตั้งแต่แรก ปึ๊บ แยกได้เป็นสารบริสุทธิ์กับสารละลาย อืม สารบริสุทธิ์แยกได้เป็นสองประเภทคือธาตุกับสารประกอบ ธาตุคือมีอะตอมเพียงชนิดเดียว เช่น ทองคำไม่สามารถแยกได้อีกแล้ว อ่ะ แล้วคราวนี้เราก็ไปดูว่ามันเป็นโลหะ อโลหะ หรือกึ่งโลหะ ก็คือตามตารางธาตุมันก็จะมีอยู่ใช่ไหมว่า เอ้ย พวกนี้เป็นโลหะนะ พวกนี้เป็นอโลหะ เป็นกึ่งโลหะ อะไรก็ว่าไป สารประกอบคือธาตุสองชนิดมารวมตัวกัน เช่น ไฮโดรเจน เอ้ย ไม่ใช่ น้ำ เอช ทู โอ อะไรประมาณนี้ เกลือแกง เอ็น เอ ซี แอล อ่ะ สารเนื้อผสม มีสารแขวนลอยกับสารคอลลอย อืม สารแขวนลอยเช่น อ่า น้ำอบ ใช่ไหม น้ำอบ น้ำคลอง อะไรเงี้ย เมื่อตั้งทิ้งไว้ คือมันก็จะสามารถตกตะกอนได้ เข้าใจใช่ไหม อ่า แต่ว่าคอลลอยก็เช่นพวกนม ควัน ฝุ่น อะไรเงี้ย ที่ลอยอยู่ในอากาศ อ่า คอลลอยเนี่ยเป็นสารผสมที่มีอนุภาคอยู่ระหว่างสารละลายและสารแขวนลอย โดยอนุภาคสารแขวนลอยจะอยู่ในตัวกลางและไม่ตกตะกอนให้เห็นชัดเจน ก็พูดง่ายๆก็คือเราตั้งนมทิ้งไว้ มันก็ไม่ตกตะกอนให้เราเห็น หรือว่าสมมุติเราทำเป็นห้องปิด เรามีควันใส่เข้าไปเงี้ย ควันมันฟุ้งกระจายทั่วห้องเลยนะ ไม่ได้ ไม่ได้พูดถึงตอนแรกที่ปล่อยไปนะ หมายถึงพอผ่านไปสักพักเนี่ย ควันมันฟุ้งกระจายอยู่ทั่วห้องเลย แต่มันไม่มีทางตกลงสู่พื้น พอเข้าใจใช่ไหมครับ อ่า อะไรประมาณนี้ ก็คือจะฟุ้งอบอวนไปทั่วห้องกันเลย อะไรประมาณนั้น อันนี้คือสารที่เป็นคอลลอย อ่ะ แต่ว่าถ้าเป็นสารแขวนลอย คือถ้าตั้งทิ้งไว้หรือว่ามีสารมากระตุ้น เช่นสารส้ม มันจะตกตะกอนได้ อ่ะ อันนี้ก็เป็นของเราเนาะ สารละลาย ประกอบด้วยสารบริสุทธิ์ สองชนิดขึ้นไป ประกอบด้วยตัวทำแล้วก็ตัวถูก สารละลายมีสามสถานะก็คือของเหลว ของแข็งของเหลวแก๊ส อ่า เห็นไหม เนี่ย หน้าทองเหลืองทองสำริดเนี่ย มันไม่ใช่เพียว เราเลยเรียกว่าสารละลาย ถูกไหม อ่า เนี่ย เราเลยเรียกว่าสารละลาย พี่บอกแล้วว่ามันประกอบด้วยสอง สองอะตอมขึ้นไป มันไม่ได้เพียวไง อ่า ของเหลว น้ำเชื่อม น้ำเกลือ อย่างเงี้ยเรียกสารละลาย เพราะเรามองเห็นเป็นเนื้อเดียว มันยังเป็น เรียก เรียกเป็นสารเนื้อเดียวเนาะ อ่ะ แก๊ส เช่นอากาศ อากาศเนี่ยประกอบด้วย อะไรนะ เอ่อ ไนโตรเจน ออกซิเจน คาร์บอน แล้วก็อื่นๆ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออ จุดเดือดจุดหลอมเหลวไม่คงที่ อืม เกณฑ์พิจารณาตัวทำแล้วก็ตัวถูกละลายเนาะ ถ้ามีสถานะเหมือนกัน เราพิจารณาจากตัวทำมีปริมาณมาก ตัวถูกมีปริมาณสารน้อย ถ้ามีสถานะต่างกัน เราพิจารณายังไงก็คือ ตัวทำละลายเนี่ย คือเหมือนสารละลาย พี่ให้นึกภาพก็คือ น้ำเกลือ น้ำเกลือเนี่ยเกิดจากน้ำกับเกลือถูกไหมครับ อ่า น้ำเกลือสถานะเป็นอะไร liquid ของเหลวถูกไหม น้ำก็เป็น liquid เกลือเนี่ยเป็น solid เห็นยัง ตัวทำละลายก็คือสถานะเหมือนสารละลาย แสดงว่าน้ำเป็นตัวทำละลาย ตัวถูกละลายสถานะต่างจากสารละลาย แสดงว่าเกลือเป็นตัวถูกละลาย พอเข้าใจยัง อ่า แต่ถ้าสมมุติ อันนี้เป็น เอ่อ น้ำ น้ำกับ เอ่อ น้ำกับเฮกเซนก็ได้ H E X A N E อ่ะ ผสมกันปุ๊บ คราวเนี้ย อ่ะ อันนี้ก็ liquid liquid สารละลายกับเป็น liquid ถูกไหม ผสมมาเป็น liquid อ่ะ จะไปใช้เกณฑ์ข้างล่างได้ปะ ไม่ได้แล้ว เพราะสถานะเหมือนกันหมดเลย คราวนี้เราก็มาดู สมมุติอันนี้อาจจะมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อาจจะมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาณสารมากเป็นตัวทำละลาย ก็คือแสดงว่าอันเนี้ยน้ำไปละลายในเฮกเซน น้ำเป็นตัวถูกละลาย แค่นี้เลย อ่า อ่ะ อย่างนี้ก็ได้ เห็นไหม สถานะเหมือนกันหมดเลย solid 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 ถูกไหม อ่า ทองแดงมีมากกว่าเป็นตัวทำ สังกะสีน้อยกว่าเป็นตัวถูก น้ำเชื่อมเนี่ยก็เหมือนน้ำกับน้ำเกลือ ก็น่าจะประมาณนี้แหละ เออ ลอง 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 ลองไปฟังดู ลองฟังสักรอบสองรอบพี่ว่าน่าจะดีขึ้นนะ